เพื่อนคนหนึ่งตื่นนอนทุกเช้า ดื่มกาแฟและกินข้าวผัดจานหนึ่ง แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาร่างกายของเขาก็รู้สึกเหนื่อยล้า ท้องไส้ปั่นป่วนและผิวก็หมองคล้ำ ฟังดูคุ้นๆไหม ปรากฏว่านิสัยการกินที่ไม่สมดุลนี้เองที่ทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกเฉื่อยชา มีปัญหาระบบย่อยอาหาร และแม้กระทั่งกังวลเรื่องสุขภาพในระยะยาว แต่แล้วเพียงแค่เพิ่มเกรฟรุตซึ่งเป็นผลไม้ที่คุ้นเคยและหาซื้อได้ทั่วไปทุกวัน เขาก็รู้สึกอิ่มเอม ท้องเบาสบายขึ้น และผิวก็เรียบเนียนขึ้น รู้หรือไม่ว่าเกรฟรุตคือเคล็ดลับง่ายๆ ที่ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง ระบบย่อยอาหารแข็งแรง และหัวใจที่เบิกบาน วันนี้เราจะมาสำรวจว่าทำไมเกรฟรุตถึงสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้ คุณเคยลองกินเกรฟรุตเป็นประจำหรือไม่ ลองมาค้นหาคำตอบและกดไลค์หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์
1. ส้มโออัญมณีแห่งสุขภาพไทย ส้มโอไม่เพียงแต่เป็นผลไม้แสนอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่คู่ควรกับการถูกขนานนามว่าเป็นอัญมณีแห่งวัฒนธรรมอาหารไทย จากตลาดที่คึกคักในกรุงเทพเชียงใหม่ ไปจนถึงแผงขายของเล็กๆ ในภาคอีสาน ส้มโอเป็นผลไม้ที่หาทานได้ทั่วไปด้วยรสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย เนื้อสัมผัสฉ่ำน้ำ ผลไม้ชนิดนี้ไม่เพียงแต่ถูกใจรสชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นผลไม้คู่ใจที่ดีต่อสุขภาพอีกด้วย แล้วอะไรที่ทำให้ส้มโอพิเศษ มาดูกัน
อย่างแรก ส้มโอเป็นแหล่งวิตามินซีที่อุดมสมบูรณ์ เพียงส้มโอ2กลีบ น้ำหนักประมาณ 200 กรัม ก็เพียงพอที่จะให้วิตามินซีเกือบ 100% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน วิตามินซีไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณห่างไกลจากหวัดเท่านั้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการบำรุงผิวพรรณให้อ่อนเยาว์ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และปกป้องร่างกายจากมลภาวะแวดล้อมที่เป็นอันตรายในประเทศไทยที่อากาศร้อนชื้นและฤดูฝนอาจทำให้คุณรู้สึกอ่อนเพลียได้ง่าย วิตามินซีจากเกรฟรุตจึงเป็นเสมือนเกราะป้องกันตามธรรมชาติ รู้หรือไม่ว่าเกรฟรุตเพียงหนึ่งกลีบมีวิตามินซีมากกว่าน้ำส้มคั้นธรรมดา1แก้วเสียอีก
อีกประการหนึ่ง เกรฟรุตมีไฟเบอร์จำนวนมาก ทั้งไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้และไม่ละลายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกรฟรุตมีใยอาหารที่ละลายน้ำได้สูงที่สุดชนิดหนึ่ง เมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ใยอาหารชนิดนี้ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่น ป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่คนไทยหลายคนคุ้นเคยกันดี เนื่องจากมักนิยมรับประทานอาหารรสจัด เช่น ส้มตำ หรือลาบ ยิ่งไปกว่านั้น ใยอาหารที่ละลายน้ำได้ยังมีคุณสมบัติ ดักจับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ช่วยปกป้องหัวใจจากความเสี่ยงของภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยขึ้นในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ
นอกจากนี้เกรฟรุตยังมีสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง เช่น ฟลาโวนอยด์และไลโคปีน สารเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นประตู ปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากวัยหรือปัจจัยแวดล้อม เช่น หมอกควันจากท้องถนนในไทย ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผิวของคุณจะเรียบเนียน กระจ่างใส ร่างกายแข็งแรง และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรัง รู้หรือไม่ว่าคนไทยหลายคนใช้เกรฟรุตเป็นเคล็ดลับความงามจากธรรมชาติมานานหลายศตวรรษ ตั้งแต่การรับประทานโดยตรงไปจนถึงการทำมาสก์หน้าด้วยเกรฟรุต
แล้วเกรฟรุตสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ในประเทศไทย ส้มโอถือเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ในยำส้มโอ หรือยำส้มโอที่คลุกเคล้าด้วยกุ้ง พริก และน้ำปลา ซึ่งทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ หรือจะรับประทานส้มโอเป็นของหวานหลังอาหารก็ได้ โดยเติมเกลือพริกไทยเล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสชาติ คุณเคยลองทำน้ำส้มโอผสมใบสะระแหน่ดูไหม เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเติมความสดชื่นให้ร่างกายในวันที่อากาศร้อน ลองคิดดูสิ
สรุปคือส้มโอไม่เพียงแต่เป็นผลไม้ที่คุ้นเคย แต่ยังเป็นคู่หูที่ดีต่อสุขภาพอีกด้วย ตั้งแต่วิตามินซีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ใยอาหารที่ช่วยย่อยอาหาร ไปจนถึงฟลาโวนอยด์ที่ช่วยชะลอวัย ส้มโอรวมทุกอย่างไว้ในบรรจุภัณฑ์ อร่อยที่ใครๆ ก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป คุณพร้อมที่จะเพิ่มส้มโอเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณ เพื่อสัมผัสถึงความแตกต่างแล้วหรือยัง
2. ประโยชน์ด้านสุขภาพอันน่าทึ่งของส้มโอ มาสำรวจ 4 ประโยชน์อันยอดเยี่ยมของส้มโอ ที่ทำให้ส้มโอกลายเป็นซูเปอร์ฟู้ดเพื่อสุขภาพของคนไทย ประการแรก เกรฟรุตเป็นตัวช่วยสำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน วิตามินซีที่อุดมสมบูรณ์ในเกรฟรุตเปรียบเสมือนเกราะป้องกันร่างกายจากหวัดและโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนของประเทศไทย ซึ่งสภาพอากาศที่ชื้นทำให้ทุกคนเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่าย เพียงรับประทานเกรฟรุตวันละ 2 ชิ้น ก็เพียงพอต่อการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายพร้อมรับมือกับแบคทีเรียและไวรัส เพื่อนคนหนึ่งเล่าว่าหลังจากเติมเกรฟรุตลงในอาหารเช้า พวกเขาแทบไม่มีอาการน้ำมูกไหลหรือไอแห้งเลย แม้แต่ในวันที่ฝนตกที่เชียงใหม่ นอกจากนี้ วิตามินซียังช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นและผิวเรียบเนียน คุณเคยคิดไหมว่าผลไม้ราคาถูกเพียงผลเดียวจะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้
ประการที่ 2 เกรฟรุตเป็นเพื่อนที่ดีของระบบย่อยอาหาร ด้วยปริมาณไฟเบอร์สูง ทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ เกรฟรุตจึงช่วยให้ลำไส้ทำงานได้อย่างราบรื่น ป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่คนไทยหลายคนคุ้นเคยกันดี เนื่องจากนิยมทานอาหารรสจัด เช่น ส้มตำ ลาบ หรือข้าวซอย ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำช่วยสร้างอุจจาระ ทำให้ถ่ายง่ายขึ้นทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ในขณะที่ใยอาหารที่ละลายน้ำได้ช่วยบำรุงแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ช่วยปรับปรุงสุขภาพระบบย่อยอาหารโดยรวม มีคนรู้จักท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า หลังจากรับประทานเกรฟรุตเป็นประจำทุกวัน เกรฟรุตจะไม่รู้สึกหนักท้องหรืออืดหลังจากรับประทานอาหารมันๆอีกต่อไป ลองนึกภาพดูสิ เพียงแค่รับประทานเกรฟรุตเพียงไม่กี่ชิ้นหลังมื้ออาหาร คุณก็บอกลาอาการท้องอืดได้ คุณรู้สึกเบาสบายขึ้นหลังจากรับประทานเกรฟรุตหรือไม่
ต่อไปเกรฟรุตคือผู้พิทักษ์หัวใจของคุณ ใยอาหารที่ละลายน้ำได้ในเกรฟรุต โดยเฉพาะเพกตินะ มีคุณสมบัติในการกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL ในเลือด ลดความเสี่ยงของภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยขึ้นในประเทศไทย เนื่องจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารทอด น้ำอัดลม หรืออาหารอย่างข้าวขาหมู เมื่อคุณรับประทานเกรฟรุต ใยอาหารที่ละลายน้ำได้จะจับกับคอเลสเตอรอลในลำไส้ ป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้หลอดเลือดแดงสะอาดและหัวใจแข็งแรง งานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าการรับประทานเกรฟรุตเป็นประจำสามารถลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้ถึง 15% ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน เพื่อนคนหนึ่งในกรุงเทพกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลสูง แต่หลังจากเพิ่มเกรฟรุตเข้าไปในอาหาร ผลการตรวจสุขภาพของเธอก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อยากทำให้หัวใจมีความสุขมากขึ้นด้วยผลไม้ที่คุ้นเคยสักชนิดไหม
สุดท้ายแล้วเกรฟรุตคือเคล็ดลับสู่ผิวเปล่งปลั่งและรูปร่างอ่อนเยาว์ สารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์และไลโคปีนในเกรฟรุตทำหน้าที่เป็นนักรบ ปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากไวแสงแดด หรือฝุ่นละอองบนท้องถนนของไทย สารเหล่านี้ช่วยลดริ้วรอย ทำให้ผิวเรียบเนียน และแม้กระทั่งปรับสีผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติในประเทศไทย หลายคนยังใช้เกรฟรุตเป็นมาสก์หน้า โดยผสมกับน้ำผึ้งหรือโยเกิร์ตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อนคนหนึ่งเคยลองรับประทานเกรฟรุตทุกวันและทำมาสก์เกรฟรุตทุกสัปดาห์ หลังจากนั้นเพียง1 เดือน เธอก็ได้รับคำชมมากมายเกี่ยวกับผิวที่กระจ่างใสและเรียบเนียนของเธอที่เปล่งประกายภายใต้แสงไฟของตลาดกลางคืน ลองนึกภาพดูสิ แค่กินเกรฟรุตสัก2-3ชิ้นต่อวัน คุณก็มั่นใจมากขึ้นเมื่อยืนหน้ากระจก โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องสำอางราคาแพง อยากมีผิวสวยหรือหัวใจแข็งแรง เกรฟรุตก็ทำได้ทั้งสองอย่าง
3. วิธีกินเกรฟรุตให้ถูกวิธีเพื่อสุขภาพที่ดี แล้วว่าจะเพิ่มเกรฟรุตในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไร ง่ายมาก ในแต่ละวัน คุณเพียงแค่กินเกรฟรุตประมาณ 2 ชิ้น หรือประมาณ 200 กรัม ในตอนเช้า หรือเป็นของหวานหลังอาหารในประเทศไทย คุณสามารถลองทำยำส้มโอ สลัดเกรฟรุตใส่กุ้งและพริก ซึ่งทั้งอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ หรือจะผสมเกรฟรุตกับน้ำผึ้งเล็กน้อย เพื่อเป็นของว่างเพื่อสุขภาพก็ได้ แต่ข้อควรระวังอย่ากินมากเกินไป เกรฟรุตมีน้ำตาลธรรมชาติ และหากกินมากเกินไป น้ำตาลส่วนเกินอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน
ที่สำคัญกว่านั้น หากคุณกำลังรับประทานยาลดคอเลสเตอรอลหรือยาลดความดันโลหิต เช่น ยาสแตตินะ โปรดระมัดระวัง เกรปฟรุตอาจมีปฏิกิริยากับยาบางชนิด ทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ เคล็ดลับ ถ้ากินยาตอนเช้าให้กินเกรปฟรุตตอนเย็นห่างกันอย่างน้อย 4-8 ชั่วโมง ปกติกินเกรปฟรุตตอนไหน มาแชร์กันในคอมเมนต์ เคล็ดลับอีกอย่างเลือกเกรปฟรุตสดๆ ฉ่ำๆที่ตลาด แล้วเก็บไว้ในที่เย็นๆ เพื่อคงรสชาติอร่อยและคุณค่าทางโภชนาการ
เกรปฟรุตไม่เพียงแต่เป็นผลไม้ที่คุ้นเคย แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีของสุขภาพอีกด้วย ตั้งแต่การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยระบบย่อยอาหารที่ดี ปกป้องหัวใจ ไปจนถึงการทำให้ผิวเปล่งปลั่ง เพียงแค่กินเกรปฟรุตวันละไม่กี่ชิ้น ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เริ่มต้นวันนี้ ลองเพิ่มเกรปฟรุตลงในอาหารเช้า หรือทำส้มโอแสนอร่อย คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้าง แสดงความคิดเห็นและแบ่งปันให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า